สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลต lower third ขึ้นข้อความแบบนี้เลยนะครับ สามารถใส่รูปได้เปลี่ยนรูปได้เปลี่ยนข้อความปรับแต่งรูปแบบต่างๆ สามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนอื่นมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการแตกไฟล์ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมา แล้วก็เอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้อ่าในคลิปนี้ครับจะมี สอง ไฟล์แบบนี้ครับผมบอกก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้นะครับสามารถใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะ สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยใช้ได้ ต่ำกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่สามารถใช้ได้นะเอออันนี้คือแนะนำไว้ก่อนแล้วก็ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ มาที่ Premiere Pro นะให้เพื่อนหาแถบกราฟิกด้านบนนะคำว่ากราฟิกกดเข้าไป ส่วนถ้าเกิดใครเป็นโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันจะอยู่มุมมุมขวามือนะ ถ้าเกิดหาตรงนี้ไม่เจอนะ อยู่ตรงมุมมุมขวามือบนบนน่ะ Workspace Graphic นะ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา สอง ไฟล์นี้เนี่ยลากมาใส่ในโปรเจกต์อย่างนี้ลากมาใส่ตรงนี้นะ เออ แล้วรอกระพริบเนี่ยแหละมาแล้วทำการเลื่อนหานะครับ มันจะชื่อว่า lower third เนี่ยครับ V หกสิบเอ็ดจุดห้า กับ V หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะสำหรับในคลิปนี้ครับจะมี สอง ตัวแบบนี้ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะลากลงมาแบบนี้อ่าในคลิปนี้ครับจะมี สอง ตัว สอง รูปแบบแบบนี้เลย ผมบอกก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตสองตัวนี้เนี่ยไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้เนี่ยทำมาในขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ โฟร์ เค ทำการลากคุมอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size ก่อนนะ คลิกขวาแล้วก็เลือก set to frame size ปรับให้มันพอดีกับโปรเจกต์ก่อนอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดรูปแบบให้ดูมันเป็นประมาณนี้อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ นี่ตัวที่หนึ่งก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วข้อความก็จะวิ่งเข้ามาอย่างนี้ ฟึบ อ่า ตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เออ สองแบบสองสไตล์ มาที่ตัวที่หนึ่งก่อนนะ อ่า กดที่ตัวที่หนึ่ง มันก็จะเด้งมาที่แถบ edit ตรงนี้ ตรงนี้ครับจะเป็นการเปลี่ยนรูปนะ ให้เพื่อน import รูปเราเข้ามา ผมก็จะ import รูปเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนรูปเป็นรูปนี้ก็ได้ อ่ะจัสตินบีเบอร์เลย นี่จัสตินบีเบอร์ แล้วก็เปลี่ยนรูปเรียบร้อย ตรงนี้ครับจะเป็นขนาดขอบ ขนาดขอบก็คือขอบของรูปนะ เพื่อนๆสามารถปรับได้ เออ แล้วก็สีขอบเนี่ยผมจะเอามาดูดกับกางเกงจัสตินแล้วกัน <laughs> จะได้แบบเป็นโทนเดียวกัน เออ แล้วก็ข้อความตรงนี้ครับ ก็เป็นชื่อ เพื่อนๆจะพิมพ์ชื่ออะไรก็พิมพ์ไปเลยนะ ตรงนี้นะ นี่เปลี่ยนชื่อแต่ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์แล้วกันนะ ผมเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ เออ แล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ตำแหน่งข้อความผมจะเลื่อนไปซ้ายมือหน่อยนึง อะไรประมาณนี้ แล้วก็ข้อความสองเนี่ยก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์แล้วกัน นี่ เปลี่ยนฟอนต์ได้ เลื่อนซ้ายหน่อยนึง ปรับขนาดได้เปลี่ยนสีได้หมดเลยนะ เออ ตัวนี้จะออกแนวแบบเรียบๆหน่อยนะ เรียบๆหน่อย เออ ใครอยากไปพิมพ์ข้อความอะไรไปพิมพ์นะ ชื่ออะไรยังไงไปพิมพ์กันเอาเองได้ตามสะดวกเลย แล้วก็ตำแหน่งข้อความเปลี่ยนได้ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเงาในส่วนของเงาทั้งหมดนะ ก็จะปรับได้ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมจะมาวางตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวลองดูคลิปอ่ะ ตรงนี้คลิปนี้วางให้ดูเห็นชัดๆ นี่จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม พอปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แล้วก็มาที่ Effect Control ครับ กดที่ Motion ทำการย่อหรือขยายตามใจชอบได้เลย ผมก็จะชอบย่อหน่อยนึง ให้มันเล็กๆหน่อยประมาณนี้ แล้วก็วาง ลองเพลย์ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ฟึบ นี่ สวยงาม อ่า แล้วก็ทำการย่อหรือยืดได้หมดเลยนะ อืมถ้าเกิดใครเห็นว่าแบบมันช้าไปเร็วไป นี่ ฟึบ อ่า จบ อันนี้ตัวที่หนึ่ง แล้วก็มาที่ตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยจะออกแนวแบบเรียบๆนะ สวยๆ เออ ก็มาที่ตรงนี้ครับ จะเป็นเปลี่ยนรูปนะ ผมก็จะเอารูปนี้ แจ็คสันแล้วกัน อ่า แจ็คสัน แล้วก็ลากรูปมาใส่ปกติได้เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนข้อความอะไรเงี้ย แจ็คสัน แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ไหม ใครอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ อ่า ผมชอบเปลี่ยนฟอนต์ ผมก็จะเปลี่ยน อ่า ฟอนต์ใหญ่ไป ฟอนต์หนาไปหน่อย ผมว่าอ่าบางๆหน่อยประมาณนี้ อ่า สวยงาม สีข้อความก็เปลี่ยนได้ อ่ะ ผมจะเอาไปดูดกับรูปด้านบนประมาณนี้ แล้วก็ตำแหน่งข้อความเนี่ยปรับได้นะ แล้วก็ข้อความสองเปลี่ยนได้ อ่ะ ผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์นี้แล้วกัน แล้วก็ปรับขนาดหน่อย อ่า แล้วก็สีข้อความจะเป็นสีเดียวกันเลย อย่างนี้ แล้วก็สีพื้นหลังเปลี่ยนได้นะ ตอนนี้สีมันออกติดเทาๆนิดๆ อ่ะ เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนให้มันขาวๆหน่อยก็ได้นะ ลองปรับกันดู สีพื้นหลังแล้วก็ความกว้างอ่ะปรับได้นี่ครับ ความกว้าง เออ แล้วก็เงาตรงนี้ครับ จะเป็นเงาโดยรวมนะ เงาโดยรวมทั้งหมดสามารถปรับได้ อ่ะ พอปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ย มาที่ motion ตรงนี้ อ่า ทำการย่อขยายตามใจชอบ แล้วก็ไปวางในตำแหน่งที่ต้องการอย่างนี้ อ่า ผมหดเข้ามาหน่อย จะได้เล่นแบบเร็วๆ ลองเพย์ดูครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ออก ฟึบ นี่ มีกระตุก มีกระตุก ฟึบ อ่าออก นี่ มีกระตุกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูดีกว่า มันกระตุกนี่ เวลาออกเนี่ย มันก็จะออกแบบนี้ เห็นไหม เออ ประมาณนี้ สอง ตัว สามารถโหลดไปเก็บไว้ใช้ได้เลยนะ สำหรับ สอง ตัว Lower Third แบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ